สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำว่าผู้เล่นใหม่อยู่ในเซิร์ฟ Career ต้องทำอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับมาที่คนนี้ กด N เพื่อรับของนะครับสำหรับผมก็รับไปแล้วนะครับ แล้วก็หันมาทางขวานี่นะครับ แล้วก็ เดินมาตรงที่จุดสีเขียวนะครับเพื่อเบิกรถ แล้วก็กดเรียกนะครับ แล้วก็กดตัว N เพื่อ สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่จะไปฟาร์มหรือจะไปนะครับให้กด ทับ GPS นะครับ แล้วก็ไปที่สถานที่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> งานถูกกฎหมายนะครับ นี่ก็จะมีงานขุดแร่งานเก็บแอปเปิลเก็บกล้วยเก็บไผ่ เก็บกระบองเพชรเก็บน้ำผึ้ง เก็บเห็ดเก็บส้มเก็บฟักทอง เก็บหอยงานจีบและงานตัดไม้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานเสร็จแล้วก็ ตลาดนะครับ ไปที่ตลาดกันเลย นี่นะครับพอมาตลาดก็จะมาเก็บรถที่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รถหายหรือ เบิกไม่ได้ก็มาพารถที่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ รถหายนะครับ
นี่ซื้อโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร้าน ZM ขายด้วยครับอันนี้ก็จะเป็น
เนี่ย
ZM Corp นะครับ
ซื้อข้างหลัง
แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านหมอวินนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน Monkey แม็กวูดนะครับ
นี่ กดเอ็นเลยเนี่ย
แล้วก็พอมาตรงนี้ใครที่ยังไม่มีมือถือนะครับให้กด N แล้วก็มาซื้อมือถือได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของนะครับ
ได้ปะ พี่เมลพี่เมล
ก็จะ ราคา ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ
มันก็ได้หมดทุกอย่างเลย
สำหรับใครที่จะเช็คว่า ดูตรงไหนครับสำหรับคนที่มีมือถือนะครับ ให้กดไปที่รูปมือถือนะครับคนที่ตัวมอสจะอยู่แถบข้างล่างนะครับ ก็จะไปที่เช็คราคาก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ATM นะครับ
แกงส้ม
นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเลเวลมีอะไรบ้างนะครับ
วิ่งอยู่ยังไม่วิ่งอยู่ข้าวอยู่
นี่นะครับ พอค้ามนะครับ มาตรงที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกุญแจตู้เซฟ มีเพชร7สี มีบูบิน มีฮิวเลือด มียาชุบนะครับ มีชุดเกราะ มีไม้พู มีเบสบอล แล้วก็มีสนับนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กกับไม้นะครับ เอาไว้แปรรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เพิ่มอันนี้นะครับ เพิ่มความจุกระเป๋า ซ่อมอาวุธ บัตรตั้งร้านนี่ครับ จะมีบัตรตั้งร้าน7วัน แล้วก็บัตรตั้งร้าน1วัน แล้วก็อัปเกรดอาวุธมีอะไรบ้างครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ไหนเด็กเหี้ยนี่ซื้อกระชากูหมดเลยนรก
กูรวยอะทำไมอะ
สัตว์แม่งนี่เดี๋ยวจะซื้อของกูซะหน่อย
กูรวยมันก็มีค่าเท่ากันเปล่าวะไอ้เหี้ย
ก็ มีประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมกลับมาแนะนำใหม่นะครับ